นอกจากการเผยโฉมในยุโรปอย่างเป็นทางการของกระบะไฟฟ้า Isuzu D-Max อี วี ในงานเดียวกันมีการเปิดตัวเวอร์ชันใหม่ ถูกปรับแต่งให้รองรับการขับขี่ทางลุยมากขึ้น กับ AT สามสิบห้า จาก Arctic Truck ในโฉม Many Change ของยุโรปนั่นเอง แน่นอนว่าการปรับแต่งจากสำนักดังกล่าว มีผลงานทั้งปิกอัพและ เอส ยู วี หลากหลายรุ่น ซึ่งเชี่ยวชาญในการอัปเกรดสมรรถนะของตัวรถ กระบะ D-Max คือหนึ่งในนั้นนะครับ ชูจุดเด่นกับชุดช่วงล่างใหม่ รูปลักษณ์ที่มีความกำยำมากขึ้น ในราคา ห้าจุดเจ็ด หมื่นปอนด์ Isuzu D-Max AT สามสิบห้า ได้รับการพัฒนาร่วมกับบริษัท Arctic Truck ของประเทศไอซ์แลนด์ นำกระบะ D-Max สี่ประตู รุ่น V-Cross มาอัปเกรดใหม่ โดยรูปลักษณ์ต่างๆจะอิงจากรุ่นมาตรฐาน แต่แน่นอนว่ามีความแตกต่างในส่วนช่วงล่าง โดดเด่นกับยางขนาดใหญ่ถึง สามสิบห้า นิ้ว ซึ่งเป็นที่มาของชื่อรุ่น AT สามสิบห้า นั่นเอง โดยจะเป็นยาง All Terrain จาก บี เอฟ เค โอ ทู แต่ยางไซส์นี้ติดซุ้มล้อด้านในแน่นอนนะครับ ทำให้ต้องมีการปรับแต่งซุ้มล้อใหม่ พร้อมยกสูงตัวรถกว่า standard ติดตั้งคิ้วล้อใหม่อันเป็นเอกลักษณ์ ทำให้มิติตัวรถกว้างมากขึ้น ทั้งยังเสริมลุคให้มีความแข็งแกร่งและกำยำมากขึ้นอีกด้วย ติดตั้งบันไดข้างใหม่ ด้านหลังเสริมคานเหล็กในการลากจูง แผ่นบังโคลน Arctic Truck อีกไฮไลท์คือระบบกันสะเทือนจาก Bilstein ออกแบบมาให้รับกับชุดล้อที่มีขนาดใหญ่ ทั้งหมดส่งผลให้ตัวรถมีความสูงจากพื้นมากขึ้น เพิ่มมุมปะทะ มุมคร่อมและมุมจาก เพื่อให้สามารถรับมือเส้นทางทุกสภาพถนน ทั้งร่องลึก พื้นผิวขรุขระได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยโหมด Rough Terrain ใหม่ จะช่วยเพิ่มความสามารถในการผ่านอุปสรรค ผสานการขับเคลื่อนสี่ล้อแบบพาร์ทไทม์และเฟืองท้าย diff lock ภายในห้องโดยสารยังคงได้อุปกรณ์มาตรฐาน เบาะนั่งหุ้มหนังสีดำ ปรับอุณหภูมิได้ มีหน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พร้อมลำโพงทั้งหมด แปด ตัว และหน้าจอมาตรวัดขนาด เจ็ด นิ้วใหม่ แม้ว่าตัวรถจะปรับแต่งใหม่หลายส่วน แต่ก็ยังสามารถรองรับการบรรทุกหนักได้ หนึ่ง ตัน กำลังการลากจูงสูงสุด สามจุดห้า ตัน พละกำลังได้จากเครื่องยนต์ใต้ฝากระโปรงหน้า กับเทอร์โบดีเซล หนึ่งจุดเก้า ลิตร มาตรฐาน Euro หก ปรับกำลังเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยหกสิบสี่ แรงม้า ที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาที แรงบิด สามร้อยหกสิบ นิวตันเมตร ที่ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย รอบต่อนาที นอกจากนี้ยังได้ชุดความปลอดภัยขั้นสูง เอ ดัส อีกด้วย สำหรับราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการในสหราชอาณาจักร เริ่มต้น ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ปอนด์ คิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ สองล้านห้าแสนห้าพัน บาท ซึ่งลูกค้าสามารถเลือกอุปกรณ์อัปเกรดเพิ่มเติมได้ ราคาจะแพงขึ้นตามข้าวของที่มีการเพิ่มเข้ามานะครับ การรับประกันตัวรถ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ไมล์ หรือ สองแสน กิโลเมตรในระยะ ห้า ปี พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนในสหราชอาณาจักรและยุโรป ห้า ปีนั่นเองครับ